Lida Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก๊อฟจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อ คนที่คุณนึกถึง เวลานี้เขาคิดถึงคุณ และรักคุณบ้างไหม และเขาอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรามีสามกองให้เลือกด้วยกันนะ อ่า แล้วก็อันดับแรกนะก๊อฟรบกวนนิดนึงนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Lida Tarot นะคะ ช่วยกด Subscribe ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องก๊อฟด้วยนะคะ เพื่อที่แม่หมอจะได้มีกำลังใจดีๆในการทำคลิปเนาะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แนะนำ topic กันได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเลือกกันเลยดีกว่าเนาะ มีสามกองให้เลือกด้วยกันนะคะ กองแรกเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบสีเขียวนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ต่อมาเป็นกองที่สองค่ะ เป็นดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เป็นตัวแทนของความรัก ต่อมากองที่สามค่ะ เป็นดอกกุหลาบสีชมพู สวยทุก สวยทุกกล้องเลย เดี๋ยวถ้าเลือกกันได้แล้วเราไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกดอกกุหลาบสีเขียวนะคะ กองที่หนึ่งนะ ว่าณเวลานี้ตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึง เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขารักคุณบ้างไหม เขารู้สึกยังไงและอยากฝากบอกอะไรถึงคุณนะคะ ใบแรกค่ะ Eight of Wands ใบที่สอง Eight of Swords ใบต่อมา The Star และ Three of Pentacles คนคนนี้นะ ณ เวลานี้สักครู่นะคะ เราอยากจะบอกว่า เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle เลยละกัน It is safe for you to love. This could be the one และ Heart to Heart Conversation ณ เวลานี้เราจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เพราะมีไพ่แปดไม้เท้านะ เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะมีระยะทางที่ไกลกัน หรืออาจจะอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศ หรืออาจจะต้องต่างคนต่างไปทำภาระหน้าที่ของตัวเอง ไปทำงานนะคะ ของของตัวเองเลยทำให้คุณกับเขาอะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้พูดโทษนะคะ <coughs> ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ แต่ณเวลาเนี้ยเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆ เขามี passion ต่อคุณมากๆนะคะ ไม่มั่นใจว่าคุณกับเขาอ่ะมีการบล็อกกันไปหรือเปล่า ในบางคู่ในบางคนนะ อาจจะมีในเรื่องของการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปแล้วนะคะ หรือในบางคู่ในบางคน อาจจะยังไม่ได้บล็อกแต่ ยังรู้สึกที่แบบคนคนนี้อยากจะติดต่อกับคุณ อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะมีไพ่ Eight of Swords มาเห็นไหมคะ เขายังคงมองคุณเป็น The Star นะ เขายังคงมองคุณเป็นคนที่ เขารัก เป็นความสุข เป็นความหวังของเขานะคะ เขาอยากให้คุณและเขาอะ <coughs> กลับมาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่สามเหรียญขึ้นมา ในกรณีที่คุณกับเขา อาจจะมีระยะห่างกัน หรืออาจจะแบบปิดใจ หรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องแบบ ชะงักความสัมพันธ์นี้ลงไปนะคะ หรืออาจจะคุยกันน้อยลง ติดต่อกันน้อยลง ก็ได้นะ ทำให้คนคนนี้เขารู้สึกมี passion กับคุณมากเลยณ เวลาเนี้ยเขากำลังนั่งเครียดนั่งคิดอยู่นะคะว่า เขาจะทำยังไงถึงเขาจะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณได้ นะคะ คนคนนี้ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งเรามองว่าเวลาเนี้ยเขาเขามีความรู้สึกแบบคิดถึงคุณมากๆ เพราะมีไพ่ The Star ขึ้นมาเป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆ ความคิดถึง มีความหวังที่อยากจะได้มาเจอคุณ อยากที่จะได้มาพูดมาคุยกับคุณอีก อยากที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ คนที่คุณถามถึงอาจจะมี พลังงานของคนธาตุไฟ นะ <coughs> สักครู่นะคะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึง อาจจะมีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็อาจจะมีลัคนาราศีกุมได้นะ มีไพ่ The Star แล้วก็จะมีในส่วนของธาตุดินแซมๆมานิดนึงนะคะ การพฤษภมังกรนะ ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งณเวลาเนี้ย สิ่งที่เขาอะรู้สึกกับคุณอะคือเขารู้สึกดีกับคุณมาก มีความหวังกับคุณมาก ถ้าคุณบล็อกเขาอยู่นะคะ เขาก็อยากให้คุณปลดบล็อกเขา เพราะเขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณ ถ้าคุณมีการปิดใจกับเขาไปแล้ว เขาก็อยากให้คุณกลับมาสานสัมพันธ์กับเขาเหมือนเดิม เพราะเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่ให้ความสุข ความเติมเต็ม ความหวัง คือความหวังทุกอย่างของเขา นะ ไพ่นางฟ้านะคะ ที่มาบอกกับคุณนะคะ It is safe for you to love รักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ปลอดภัยนะ ก็คือเป็นพลังงานดีๆ คุณสามารถที่จะแบบเปิดใจกับความรักครั้งนี้ได้ ลองเรียนรู้กันใหม่ได้นะคะ แล้วก็รักครั้งนี้นะคะ This could be the one คุณสมควรที่จะได้รับมันค่ะ กับความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ เป็นความรักที่ดีที่สุดที่ควรสมที่คุณสมควรจะได้รับนะคะ แต่ถ้าในหากที่กรณีคุณกับเขามีการปิดใจไม่คุยกัน ปิดกั้นการสื่อสารกันนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างนะ ในเรื่องของความคิดหรือทัศนคติอะไรก็แล้วแต่นะ ไพ่นางฟ้ามาแนะนำให้คุณเปิดใจคุยกันนะคะ Heart to Heart Conversation นะ มีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มีหลายๆคู่ที่แบบรักกันมากแต่แบบไม่ค่อยคุยกันนะคะ ไม่ค่อยเปิดใจคุยกันนะคะ ใช้อีโก้ใส่กัน ทั้งๆที่ตัวเองก็รักกัน และผลสุดท้ายมันก็สามารถที่จะทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะ เรามองว่า คุณเปลี่ยนพลังงานนะคะ หันหน้าเข้าหากันคุยกัน ห้าสิบห้าสิบ นะ เพราะต่างคนต่างยังรักกันอยู่ ถ้าตัวคุณไม่รักเขา คุณก็คงไม่เข้ามาถามถึงเขา ถูกต้องไหมคะ เขาเองเขาก็รักคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาต้องการคุณกลับไปเหมือนเดิม ต้องการที่สานสัมพันธ์กับคุณนะ แล้วรักครั้งนี้มันเป็นรักที่คุณน่ะ สามารถที่จะแบบ ปลอดภัยอะค่ะ สามารถที่คุณจะรักมันได้ คุณจะสามารถมีความสุขกับรักครั้งนี้ได้ แล้วคนคนนี้ล่ะค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับคุณ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความในใจของเขาสี่ประโยคเนอะ เขาอยากจะ บอกอะไรกับคุณนะคะ ใบแรก สักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน คุณอาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่ห่างกันก็ได้นะ อาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะ อยู่คนละอำเภอก็ได้ เกลียดการโกหกหลอกลวง พลังงานสลับกันได้นะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด นะคะ และใบสุดท้าย ฉันยังคงเป็นห่วงคุณเสมอนะคะ คนคนนี้เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ และเขาก็ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขากับคุณจะได้มาพบกัน แต่เราไม่มั่นใจว่าเขาหรือคุณนะคะ ที่มีการโกหกนะ ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ เลยทำให้ความรักครั้งนี้ มันอาจจะมีการปิดใจกันไป บล็อกกันไปนะ แต่เขายังอยากที่สานสัมพันธ์กับคุณเหมือนเดิม เรามองว่าจากพลังงานหน้าไพ่อะค่ะ มันไม่ได้เป็นพลังงานที่ร้ายแรง ไม่ได้เป็นเป็นพลังงานที่เลวร้ายอะไรนะคะ ไม่ได้มีบุคคลที่สาม คุณอาจจะคิดว่าเขาอะไม่ได้รักคุณนะ หรืออาจจะคิดอะไรต่างๆนานาในแบบในเชิงลบ ในเชิงแบบเนกาทีฟอะค่ะ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ เขาขอให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เพราะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น และตัวเขาณเวลาเนี้ยเขาก็ยังคงเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมนะคะ หากคุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน หากอยู่ไกลกันนะ อันนี้ก็คือบทสรุปของคนที่เลือกดอกกุหลาบสีเขียวนะคะ กองที่หนึ่ง ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ให้สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกุหลาบสีแดงนะคะ กองที่สองนะว่า คนคนนั้นนะคะ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม เขารักคุณไหม เขารู้สึกยังไง และอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบแรกค่ะ Seven of Pentacles ใบต่อมา Nine of Pentacles Three of Swords The World ไพ่นางฟ้านะคะ Attraction Religion Factor นะคะ แล้วก็ Stay optimistic about your love life คนกองนี้นะคะ พลังงานของคนที่คุณถามถึงนะ เรามองว่าณเวลาเนี้ย เขาเองเขายังมีความมั่นคงในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่เลยนะคะ เขายังคงเฝ้ามองเหรียญยังแบบยังโหยหา แล้วก็ยังคงกอดเหรียญไว้เป็นไนท์ถือเหรียญเห็นไหมคะ สิ่งที่เขาได้ลงแรงได้เหมือนกับลงใจให้กับคุณไปอะค่ะ เขายังคงจำ เขายังคงคิดถึงคะนึงหาแบบว่า ยังคงจำอยู่ในความรู้สึกในความทรงจำของเขา เราไม่มั่นใจว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันอะไรที่มันทำให้เจ็บปวดใจซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ แต่เขาเองนะ ถ้าเกิดคุณเสียใจตัวเขาเองเขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณนะคะ เขาเองเขาก็เครียด เขาเองเขาก็อยากจะเห็น เห็นผลลัพธ์ของความรู้สึกความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยให้มันเจริญงอกงาม ให้มันเจริญเติบโตพัฒนาได้เหมือนกัน แต่เขาเองอ่ะมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ มาแบบมาดูแลคุณได้ มามอบความรักให้กับคุณได้ เขาก็เกิดความเจ็บปวด แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเองก็เจ็บปวด มีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ แต่พลังงานตรงนี้เราไม่ได้มองเห็นคนอื่น ไม่ได้มองเห็นในในลักษณะ third party หรือมีบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือเป็นไพ่ The World ค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องภาษาวัฒนธรรมเชื้อชาติ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ หรืออาจจะแตกต่างกันในเรื่องของอายุคุณวุฒิวัยวุฒิ ได้หลายๆอย่าง หรือแม้แต่กระทั่งอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของฐานะการเงินก็เป็นได้ คนหนึ่งอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องฐานะการเงินมาก แต่อีกคนนึงนะคะยังไม่มีความมั่นคงในเรื่องฐานะการเงินนะ ในเรื่องของสถานภาพ ความเป็นอยู่ในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ภาพรวมนะคะ ความมั่นคงของชีวิตในทุกๆด้านนะ ความแตกต่างในที่นี้ไม่ใช่แตกต่างกันได้แค่เรื่องเชื้อชาติภาษาหรือความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ มันแตกต่างได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความแตกต่าง แต่พลังงานส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะณเวลาเนี้ยเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ ยังคงถือกอดเก็บคุณไว้เหมือนเปรียบเสมือนหนึ่งเหรียญนะคะ คุณยังคือคนที่มีค่าสำหรับเขาอยู่ตลอดเวลานะ ซึ่งนะคะ คุณกับเขามีแรงดึงดูดกันมากเลยเห็นไหมคะไพ่นางฟ้าออกมา attraction เห็นไหมคะ คุณยังมีแรงดึงดูดต่อกัน คุณยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน คุณยังมี passion ต่อกันนะคะ คุณต่างคนต่างก็รักกัน แต่มีไพ่ religion factor ขึ้นมานะคะ religion factor ก็คือ คุณกับเขาอ่ะมันมีในเรื่องของความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมระยะทาง คือได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไพ่นางฟ้าออกมายืนยันนะคะ ซึ่งความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้คุณกับเขามันเลยไม่สามารถที่มันจะสามารถให้ความรักกันได้เต็มที่นะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงความรักกันได้แบบชัดเจนนะ แต่ถามว่าเขายังรู้สึกดียังรักคุณไหม เขายังรักและเขายังมั่นคงต่อคุณค่ะนะ คนคนนี้เขาเองอ่ะเขาก็ได้แต่เฝ้ารอเฝ้าอธิษฐาน ทั้งตัวคุณและตัวเขาอาจจะกำลังอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานต่อจักรวาลว่าขอให้ได้มาพบกัน ขอให้ได้มาสานสัมพันธ์กันเร็วๆ ขอให้ได้มาเจอเจอกันเร็วๆ ในกรณีคนที่ยังไม่ได้เจอกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนไทยไปใช้ชีวิตต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนต่างจังหวัดก็ได้เช่นกัน ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ที่มันมีความต่างระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เดี๋ยวเราเรามาดูนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ความในใจของเขาขอสี่ใบค่ะ รักที่ไม่มีสถานะ ต่อไปนะคะหยิบไม่ออก ฉันไม่สามารถรักคุณได้ รักที่เป็นไปไม่ได้ และใบสุดท้าย ฉันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ คนคนนี้เขาอาจจะดูค่อนข้างย้อนแย้งในความคิดเขานะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเขาเองเขาก็ยังหาทางออกกับความรักครั้งนี้ไม่เจอ คุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะมีในเรื่องของระยะทางจริงๆอะค่ะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างพื้นที่กันที่อยู่ไกลกันมากๆนะคะ มีความ มีความห่างไกลกัน มีความแตกต่างกันนะคะ เขามองว่าความรักครั้งนี้เขากลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เขากำลังที่จะแบบหาหนทางอยู่ แต่เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากเลยอะ เขามองว่ามันจะเป็นสถานะไหนระหว่างคุณกับเขา เพราะเขาเองเขาไม่สามารถที่จะมาเจอตัวเป็นๆกับคุณได้นะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนความคิดเขาตอนนี้มันเป็นความคิดที่เหมือนน้อยเนื้อต่ำใจน้อยอกน้อยใจอะค่ะ ว่ามันคงที่จะเป็นไปไม่ได้เนอะระหว่างคุณกับเขา เขาก็ท้อแท้เหมือนกันนะคะ เขามองว่าความรักระหว่างคุณกับเขามันดูแล้วมันไม่มีสถานะเลยอะค่ะ แล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่า เขาอะจะสามารถมอบความรักให้คุณได้ไหม ถ้าคุณกับเขายังมีระยะห่างกันอยู่แบบนี้ ไหนจะติดสถานการณ์นะคะ โควิด ไหนจะติดสถานการณ์อะไรต่ออะไรมากมายไปหมดความแตกต่างนะ เพราะการที่เขาจะเดินทางมาประเทศเราเนี่ย หรือเราจะไปประเทศเขามันเป็นเรื่องที่ยากนะตอนนี้นะคะ ประเทศมันปิดนะ แล้วมันไปเนี่ยเขามาเขาก็ต้องมีการใช้เงินใช้ทองค่อนข้างเยอะนะ ต้องมาใช้เงินกักตัว ต้องมาใช้แบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เขาเองเขาก็อาจจะยังจะยังไม่มีความพร้อมในส่วนตรงนั้นนะคะ แต่แน่นอนค่ะ คนคนนี้เขายังไม่หมดความสามารถยังไม่หยุดที่จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ให้มาพบมาเจอคุณหรือมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ตัวเขาเองเห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าแต่ฉันก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ ต่อให้เขารู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้ขนาดไหนอะค่ะ แต่คนคนนี้เขาไม่สามารถที่เขาจะหยุดคิดถึงคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะเลิกรักคุณได้ นะ เขาก็ได้แต่กำลังคิดกำลังพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะให้คุณกับเขาได้มาเป็นคนรักกันนะคะ กองที่สองยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สมหวังในความรักเนอะทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกดอกกุหลาบสีชมพูนะ ว่าคนที่คุณนึกถึงอะค่ะ ณ เวลานี้ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขารักคุณบ้างไหม แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ใบแรก Nine of Cups ใบที่สอง Two of Swords ใบที่สาม Nine of Cups และใบสุดท้าย Queen of Pentacles คนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่นางฟ้าเลยเนาะ Codependency ค่ะ Playfulness และ Children เรามองว่าคนคนนี้นะ เขายังมีความรักให้กับคุณมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ Nine of Cups นะคะ เขายังมีความรักความรู้สึกดีๆกับคุณ ยังอยากที่จะพัฒนาและสานสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ทีเนี้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกแบบ เขายังตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ตัวเขาณเวลาเนี้ยเปรียบเสมือนสองดาบ ที่เขายังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่า เขาจะทำยังไงต่อดีกับความรักครั้งนี้ นะคะ part แรกนะ เดี๋ยวก๊อฟจะอ่านเป็นสอง สองกรณีนะคะ กรณีแรกเขากำลังตัดสินใจระหว่าง คนสองคน คนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็เป็นได้นะ เป็น Queen of Pentacles เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นผู้หญิงถ้าเป็นคนไทยเหมือนกัน อาจจะเป็นผู้หญิงที่เกิดในธาตุดินตัวเขาอาจจะเกิดในธาตุน้ำหรือไพ่เป็น vice versa กันได้นะคะ ธาตุดินก็จะมีกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำก็จะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะคะ เรามองว่าคนคนนี้เขากำลังตัดสินใจ กับคนสองคน คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เขาลงหลักปักฐานมีความมั่นคงกันอยู่แล้วในเรื่องของความรัก อาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่เขากำลังคิดกำลังเลือกกำลังตัดสินใจอยู่ ไพ่เก้าถ้วยต่อมาจากไพ่สองดาบ เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะเลือกถ้วยไหนดีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้ว อาจจะมีความมั่นคงกับเขาอยู่แล้วนะ ในเรื่อง relationship แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเด็กด้วย เขาอาจจะมีลูกติด อาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติด หรืออาจจะเป็นคนที่แบบ มีครอบครัวมีภรรยามีลูกมีเต้าอยู่แล้ว แต่เขาก็มารู้สึกดีกับคุณด้วย เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะตอนนี้ ซึ่งเขาอะกำลังรู้สึกสับสนลังเล ว่าจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทั้งๆที่ตัวเขากับคุณนะเวลานี้มันมีการห่างไกลกันแล้วล่ะค่ะ มีระยะห่างกันแล้ว codependency ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ต่างกลับไปฮิลตัวเอง กลับไปอยู่กับไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองนะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอยู่กับคุณหรือเขาพูดคุยกับคุณนะเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขาอะเป็นความรักที่เหมือนเป็นความรักแบบ puppy love อะค่ะ เวลาอยู่กับคุณแล้วมันทำให้รู้สึกสนุกสนานเป็นเหมือนกับ เป็นความรักวัยสดใสอีกครั้งหนึ่งนะ ปัญหาของคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่ก๊อฟบอกไปนั่นนะคะ เขาเองอาจจะมีพันธะภาระมีลูกติดมีครอบครัวเก่าติดที่ยังไม่สามารถที่จะตัดจบได้ยังมีปัญหาในเรื่องของทางกฎหมายหย่าร้างยังไม่จบ นะ มีปัญหาในเรื่องของทะเบียนสมรสหรือความรับผิดชอบบุตร อะไรพวกนี้เลยทำให้เขาอะ คิดมากคิดหนักว่าจะทำยังไงดี คุณเองเขาก็รักมาก แต่เขาก็ยังเคลียร์ปัญหาตัวเองก็ยังไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณกับเขาตอนนี้อาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เพราะคุณน่ะคือความสดใสของเขานะ เขายังรักคุณ เขายังอยากนำถ้วยมาให้คุณ อันนี้คือในใน part แรกนะคะ ในกรณีแรกนะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะ คนคนนี้ นะคะ เขาเองอ่ะเขายังมีความรักให้กับคุณมากๆเลย เขายังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะมาสานต่อกับคุณ คุณเอง คุณอาจจะเป็น Queen of Pentacles ก็ได้ เป็นคนที่เขามีความรัก มีความมั่นคงกับคุณอยู่แล้ว มีสถานะที่ชัดเจนกับคุณอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้มันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างคนคนนี้นะคะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่ เขาเองเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ ที่อาจจะมีในเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องอาจจะมีเรื่องที่ต้องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณนะ เขาอาจจะตัดสินใจกับสองสถานการณ์ว่าเขาจะยังไงต่อดีนะ เขาจะมาสานสัมพันธ์ให้ความมั่นคงกับคุณดีไหม หรือเขาจะไปเลือกเดินทางในตามชีวิตในเส้นทางของเขาดี อันนี้คือใน part ที่สองนะคะ เพราะคนคนนี้นะมีไพ่ Nine of Cups แล้วก็มีไพ่สองดาบ และตามมาด้วยไพ่ Nine of Cups เขาอาจจะมี choice มีตัวเลือก เข้ามาให้เขาเลือก ซึ่งคุณเองอ่ะ คุณก็คือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คือคนที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา แต่ณเวลาเนี้ยเขากำลังเครียด กำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะเลือกใคร อันนี้คือกรณีที่สองนะคะ ก๊อฟจะพลัง เอ่อ พยายามอ่านแบบภาพโดยรวมให้นะคะ ซึ่งเขาเองเขาก็มองว่าเขาอยู่กับคุณอ่ะ เขาก็มีความสุขมากๆ คุณเป็นส่วนที่เติมเต็มของเขา คุณคือความมั่นคงของเขา คือความสุขของเขา แต่มันอาจจะมีปัญหาว่านะคะ ฝั่งคุณอาจจะมีลูกติดหรือเปล่า หรือฝั่งเขาอาจจะมีลูกติดมาก็ได้ เป็นเรื่องของเด็กๆ มันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ เพราะคนคนนี้นะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยก็เป็นคนที่คิดนาน เป็นคนที่คิดช้า เป็นคนที่แบบม้ายังยืนนิ่งอยู่เลยอะค่ะ แล้วก็กำลังหยุดคิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่เขาก็มีความสุขที่เขาอยู่กับคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าเนี่ยพลังงานแล้วจริงๆแล้วเป็นไปได้ด้วยว่าความรักของคุณกับเขาอะนะคะ ถ้าในกรณีถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่ได้กลับมาคุยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณแสดงความรักที่มันเป็นความรักเหมือนเด็กๆรักกันนะคะ ให้เป็นความรักที่มันเริ่มต้นจากความรักที่แบบมันสดใสนะ ตัวเขาเองเขาก็อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณ เวลาที่เขาพูดคุยกับคุณน่ะ คุณทำให้เขามีความสุขความสดใสมากๆนะคะ คุณเป็นเสมือนเด็กหรือไม่คุณกับเขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ เพราะคนหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนควีนแล้วคนหนึ่งเป็นไนท์นะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางก็ได้ หรือความแตกต่างในเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของมีเรื่องเด็กมาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลูกติด อาจจะเป็นครอบครัวเก่ายังตัดกันไม่จบ ยังต้องมีภาระเรื่องการรับเลี้ยงดู คนคนนี้เขาก็รู้สึกเครียดนะคะ ยังตัดสินใจหาทางออกไม่ได้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ แล้วเขาก็ยังมั่นคงต่อคุณด้วย เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่า แต่เขาแค่ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังเป็นสองดาบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังใจเขาดูนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะ ฉันไม่สามารถรักคุณได้ คุณมีค่ามากสำหรับชีวิตฉัน เห็นไหม รักที่ไม่มีสถานะ เหมือนกองที่สองเลย ไกลเกินเอื้อม อืม <coughs> คุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของความแตกต่างกันนะคะ หนึ่งคือในเรื่องของระยะทาง สองในเรื่องของเชื้อชาติภาษาวัฒนธรรม สามในเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิ สี่คือในเรื่องของความมั่นคงทางฐานะการเงิน ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มีเพียบพร้อมไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมีไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะอะค่ะ พูดง่ายๆว่า ค่อนข้างรวยนะคะ หรือบางคนอาจจะรวยมาก คือมีอันจะกินนะคะ นะคะ แต่อีกคนนึงอะยังรู้สึกว่าตัวเขายังต่ำต้อย เขาเป็นแค่นายถือถ้วยอะค่ะ นะคะ เขายังเทียบเท่าคุณไม่ได้เลย แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณมากนะคะ แต่เขาเองเขาก็กำลังคิด กำลังตัดสินใจว่า คุณน่ะจะรักเขาไหม คุณจะสามารถที่แบบจะให้สถานะเขาได้ไหม เพราะเขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันดูไกลเกินเอื้อมมากๆเลย แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะคือสิ่งที่มีค่า คือคนที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตเขามากๆนะคะ แต่คนที่คุณมาถามถึงหรือตัวคุณก็ได้นะ มันมีความแตกต่างอย่างที่ก๊อฟบอกไปในหลายๆด้าน เป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ พลังงานคุณไปสลับกันเองแล้วไป ไปดูพลังงานกันเองนะคะ ว่าคุณตรงกับสิ่งไหน เพราะก๊อฟพยายามที่จะอ่านให้ครอบคลุมมากที่สุดแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องภาษาและธรรมเชื้อชาติ นะ ทั้งในเรื่องวัย ทั้งในเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ ทั้งในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะ คนคนนี้ก็เลยมองว่าตัวคุณอาจจะไกลเกินเอื้อมจากเขา เขาจะเป็นไปได้ไหม <coughs> กับความรักครั้งนี้นะคะ ก็ยังไงคนกองนี้นะ สิ่งเขาอยากจะบอกคุณก็คือประมาณนี้นะคะ ยังไงคุณก็คือคนที่เขารักแล้วก็คนที่มีค่าสำหรับเขาเสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ ขอให้สมหวังในความรักนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ